สวัสดีค่ะ พบกับช่องพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ จะมาทำความรู้จักนะคะในส่วนของตัวใบตัดนะคะ เป็นชนิดของใบตัดแต่ละใบนะคะ ก็ อย่างที่เห็นนะคะก็จะมีทั้งหมด3ชนิดนะคะ ก็อันนี้ชนิดแรกนะคะ ชนิดแรกตัวนี้จะเป็นตัวใบวายนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวใบวายก็ขนาดความหนาของใบ ตัวนี้จะอยู่ที่ 6 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใบวายสามารถ ตัดหญ้านะคะ ก็คือเป็นหญ้าทั่วไปหญ้าตามร่องสวนนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกหญ้าคาหญ้าขนนะคะ แล้วก็หรือจะเป็นกิ่งไม้นะคะ ตัวนี้ใบวายสามารถตัดกิ่งไม้ต้นไม้นะคะ ความเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยความหนาของต้นเนี่ยได้อยู่ที่1 นิ้วนะคะก็คือประมาณ 1 นิ้วหรือไม่เกิน 1 นิ้วใบวายสามารถตัดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของตัวใบวายนะคะ ก็ตัวนี้ใบวายก็คือคมจะมีอยู่ ที่ปลายใบนะคะ จะมีมาถึงตรงข้องอตรงช่วงโค้งพอดีนะคะ ก็คือจะมีคม2ด้านนะคะ ก็ในส่วนของคม2ด้านนี้ข้อดีก็คือ เราใช้ไปนะคะ ก็สามารถถอดออกมานะคะ แล้วก็สลับเอาอีกด้านหนึ่งมาใช้งานต่อได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวใบวายนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เขาเรียกใบค้อนนะคะ ใบค้อนหรือว่าใบจอบนะคะ ลักษณะของใบก็เป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้น้ำหนักของใบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็หน้ากว้างของการตัดหน้ากว้างของตัวใบนะคะ แต่ละใบตัวนี้อยู่ที่ 90 มิลลิเมตรนะคะ หรือว่า 9 เซนนะคะก็ตัวนี้ก็คือจะเหมาะกับ ตัดหญ้าประเภทหญ้ากิ่งนะคะ หญ้ากิ่งไม้ต้นไม้พุ่มไม้นะคะ หรือหญ้าที่เป็นลักษณะงานหยาบนะคะ เป็นหญ้าแบบบุกป่าลุยป่าอะไรพวกนี้นะคะ เปิดป่าครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตัวนี้จะเหมาะ หรือ หน้างานส่วนใหญ่นะคะ หรือว่าพื้นที่ที่เราจะไปตัดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีหินเยอะนะคะ ก็แนะนำจะให้ใช้ใบค้อนนะคะ ก็ตัวนี้ ก็คือสามารถตัดพวกกิ่งไม้ต้นไม้นะคะ ประมาณ 2 นิ้วได้นะคะ 2 นิ้ว 2 นิ้วครึ่ง ตัวนี้สามารถทำงานได้ตัดได้นะคะ แต่ว่าข้อเสียของใบค้อนก็คือ จะตัดพวกหญ้าที่เป็นลักษณะยาวและเหนียวไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มัน หน้าตัดเขาเป็นแนวนอนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ารอบมันไม่จัด รอบมันไม่ได้รอบหรือรอบมันไม่จัดพอเนี่ย คือกลายเป็นว่าถ้าเราทำงานแล้วเครื่องตัวรถไถหรือว่าตัวแมคโครหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นตัวส่งกำลังมันโหลดนะคะ ก็จะทำให้ตัว รอบการตัดก็ช้าลงทำให้ตัวใบค้อนเนี่ย แทนที่มันจะตัดเนี่ยกลายเป็นว่าใบค้อนมันไปกวักหญ้าเข้ามาพันที่แกนนะคะ อันนี้ก็คือข้อเสียของใบค้อน แต่ข้อดีก็คือสามารถตัดพวกกิ่งไม้พุ่มไม้นะคะ ก็คือเป็นตัดเป็นแบบว่าตัดเป็นละเอียดนะคะ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวใบค้อนนะคะ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นใบพิเศษนะคะ ตัวนี้เป็นใบวาย เป็นใบวายตัดทางปาล์มนะคะ ซึ่งตัวนี้ออกแบบมาเพื่อสำหรับ ตัดทางปาล์มได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็สามารถตัดหญ้าได้เหมือนใบวายเลยนะคะ หรือว่าเป็นหญ้าประเภทที่แบบว่า เป็นเถาวัลย์เครือเถาหรือหญ้าลักษณะยาวและเหนียวนะคะ ก็ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ แล้วก็สามารถตัดกิ่งไม้ได้ไม่เกิน1นิ้วเหมือนกัน เช่นเดียวกับตัวใบวายนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะคุณลักษณะพิเศษที่เพิ่มมาจากตัวใบวายก็คือจะมีการรับคมตรงสันเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ตัดทางปาล์มได้ หรือว่าตัดหญ้าที่เป็นลักษณะยาวและเหนียวนะคะ หรือหญ้าที่เป็นลักษณะ เครือเถาวัลย์หรือเส้นใยเยอะๆนะคะ ก็ตัวนี้ก็คือสามารถทำงานได้ตัดได้นะคะ กิ่งไม้ก็ตัดได้นะคะ ตัดได้อยู่ประมาณไม่เกิน1นิ้วนะคะ ในส่วนของตัวใบวายตัดทางปาล์มนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ในส่วนของใบตัดทั้ง3ชนิดนะคะ ก็จะมีใบวายใบค้อนแล้วก็ใบวายตัดทางปาล์มนะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ติดต่อทักกันเข้ามาได้นะคะ ก็คือ สามารถเลือกใช้นะคะ เลือกใส่ใบหรือว่าเราต้องการใบแบบไหนนะคะ หรือต้องการข้อมูลหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อได้เลยนะคะ ที่พรเจริญเครื่องจักรกล ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ